โปรดกลับมาโกงอีกหน่อยได้ไหม เขาหาเรื่องเหมือนใส่ไฟ โกงยังไงให้มันรู้แจ้ง โกงจนใช้หนี้ IMF นั้นดีอย่างแรง เงินคงคลังล้นแอ่ง มาแกล้งว่าโกงได้ ไง สร้างสนามบินเจ็ดชั่วโคตรนั้น ที่ไหนใครทำได้กัน ผมว่ามันพูดมาไม่ใช่ ช่วยคนรากหญ้าลืมหูลืมตาอ้าปากชื่นใจ30 บาทรักษาได้ แปลกใจกับคำว่าโกง พ่อค้าแม่ค้า เป็นหนี้20%คนจนถูกบีบทักษิณช่วยได้ขยง ส่งเด็กเรียนดีไปเรียนเมืองนอกนี่หรือการโกงอำเภอละคนที่ส่ง แม้โกงอย่างนี้ดีจัง ช่วย GDP พุ่งดีจังเลย เงินในกระเป๋างอกเงยโกงเลยผมขอเชียร์บ้าง ปราบยาเสพติด ให้หมดฤทธิ์ทุกที่ทุกทางทักษิณท่านรับรู้บ้าง คนชอบจังโปรดกลับมาโกง พ่อค้าแม่ค้าเป็นหนี้20%คนจนถูกบีบ ทักษิณช่วยได้ขยง ส่งเด็กเรียนดีไปเรียนเมืองนอกนี่หรือการโกงอำเภอละคนที่ส่ง แม้โกงอย่างนี้ดีจัง ช่วย GDP พุ่งดีจังเลยเงินในกระเป๋างอกเงยโกงเลยผมขอเชียร์บ้าง ปราบยาเสพติดให้หมดฤทธิ์ทุกที่ทุกทาง ทักษิณท่านรับรู้บ้าง คนชอบจังโปรดกลับมาโกง ปราบยาเสพติด ให้หมดฤทธิ์ทุกที่ทุกทาง ทักษิณท่านรับรู้บ้าง คนชอบจังโปรดกลับมาโกง
K NEWS ขวัญตาเสิร์ฟข่าวด้วยผมเกียรติศักดิ์ประจำวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 ท่านครับ เป็นอันว่ามติเอกฉันท์ พ่อแม่พี่น้องแสดงความคิดเห็นตรงกัน กรณีที่สสคนใดก็ตามแต่มีการย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ ท่านครับ แน่นอนว่าข้ออ้างหรือเหตุผลต่างๆในการที่จะหยิบยกขึ้นมา บ้างก็บอกว่าขณะนี้เกมการเมืองเปลี่ยนไป ขณะนี้ต้องเปลี่ยนแนวทางการต่อสู้อะไรก็ตาม อันนั้นเป็นคำพูดที่ท่านจะยกขึ้นมาแล้วแต่จะสรรหาคำใดๆก็ตามนะครับ ท่านครับ ผมต้องเอาความคิดเห็นส่วนตัวและเท่าที่ได้มอง ได้รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องคิดอย่างไร แน่นอนว่าจะมาพูดถึง เหตุผลที่ อะไรหรือที่ควร จะตัดสินใจในการไม่เลือกสสที่ย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยสสเหล่านี้ ทำไมถึงเลือกไม่ได้โดยเด็ดขาดทำไมถึงไม่ควรที่จะเลือก เพราะ เหตุผลอะไรก็ตามแต่ที่ท่านยกขึ้นมาในการที่จะย้ายออกจากพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นการที่ บอกว่า ขณะนี้มันไม่เหมือนเดิมจากอะไรที่มีการกดขี่มีการบังคับก็ตาม ต้องบอกเลยว่าหนึ่ง คนเหล่านี้ มีความผิดมีความชั่วหรือเคยไปกระทำความผิดต่างๆที่ทำให้เขาสามารถ หยิบเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นการต่อรองในการขู่ได้ ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดไม่มาอยู่พรรคเราไม่มาอยู่กับกลุ่มก๊วนของพวกเรา จะ ทำการร้องดำเนินคดีต่อท่านในเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ท่านไปกระทำความผิดไว้ จึงจำเป็นที่จะต้องย้ายตามเขาไปเพื่อเอาตัวรอดนั้นคือความเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งและความไม่บริสุทธิ์อยู่ด้วยกัน ต่อมาสสที่ย้ายไปนี้ก็คือไม่มีจุดยืนไม่มีอุดมการณ์ ไม่มีหลักยึดเป็นที่ตั้งในการเล่นการเมือง ที่สำคัญ ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการการตัดสินใจนั้นเลยถึงแม้จะอ้างคำว่าประชาชนอยู่บ่อยครั้งก็ตามแต่นะครับ ท่านครับ พรรคการเมืองเหล่านี้ไทยรักไทยพลังประชาชนหรือเพื่อไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้องประชาชน มีการเลือกมาอย่างท่วมท้น นั่นเพราะว่าความศรัทธาเชื่อมั่นและความไว้วางใจ จากการที่ดร.ทักษิณชินวัตรได้กระทำให้เห็นแล้วถึงผลงานที่มีความห่วงใยมีความยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง มีการที่ทำให้เห็นถึงการเมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วได้พัฒนาประเทศชาติ ได้แก้ไขปัญหาประเทศใช้หนี้จากรัฐบาลอื่นก่อไว้เป็นจำนวนมาก ประเทศไทยจากที่เป็นประเทศที่ติดหนี้สินเป็นประเทศที่กู้ยืมเงินชาวโลกเข้ามามากมายมหาศาล นายกทักษิณชินวัตรเข้ามาเพียง2 ปีใช้เวลาแค่นี้ ปลดหนี้ทั้งหมดจนเงิน ล้นคลัง คลังประเทศไทยที่เงินเคยขาดเคยกู้ตลอดเวลาเงินล้นสามารถไปปล่อยกู้ให้กับประเทศเพื่อนบ้านเอาดอกเบี้ยมาเพิ่มเติมได้สบายๆเห็นไหมครับ การที่เงินล้นคลังนั้นก็คือ ในประเทศไทยพ่อแม่พี่น้อง จะต้องอิ่ม จะต้องมีอยู่มีกินแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจึงเห็นได้ชัด ว่าสิ่งที่เรายืนยันตรงกันก็คือไม่ว่าจะ ถัดมาจนเป็นนายกคนใดก็ตามแต่ ทุกคนที่เป็นการนำเสนอโดยพรรคพลังประชาชนไทยรักไทยหรือเพื่อไทย ก็คือพี่น้องประชาชนต่างรู้ว่านี่คือการเมืองของ ผู้นำทางจิตวิญญาณคือดร.ทักษิณชินวัตร เมื่อสิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนยึดเป็นที่ตั้งในการที่จะเลือก ดังนั้น ก็คือใครก็ตามแต่ที่ย้ายออกจะอ้างเหตุผลใดก็ตาม ไม่สามารถที่จะเลือกคนเหล่านั้นได้เพราะไม่ใช่พรรคเพื่อไทยการที่ประชาชนเลือกสสพรรคเพื่อไทยก็คือ เป็นความหวังเป็นตัวแทน เลือก ให้เป็นตัวแทนในการที่จะ ไปผลักดัน ไปสนับสนุนนายกรัฐมนตรีของดร.ทักษิณชินวัตรซึ่งเขาเชื่อว่ามีแค่นั้นที่จะทำเพื่อประชาชนได้จริง ไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองอื่นหรือนักการเมืองคนอื่นไม่เก่งไม่มีความสามารถไม่มีความดีไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่มาถึงขณะนี้ปฏิเสธไม่ได้ ว่าดร.ทักษิณชินวัตรที่อยู่ในชะตากรรมขณะนี้เป็นหนึ่งเดียวที่ ฝ่าฟันทุกอุปสรรคลุยน้ำลุยไฟ การขัดขวางกีดกั้นทุก ทางดร.ทักษิณชินวัตร ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมหยุดต่อการขัดขวางเหล่านั้น ฝ่ากระแสทุกสิ่งทุกอย่างมากระทำเพื่อประชาชนจนสำเร็จ และมาถึงวันนี้ไม่มีท่าทีว่าจะเลิกทำเพื่อประชาชน จึงเป็นที่หมายตาของอำนาจพิเศษ ที่ไม่ต้องการให้กระทำการสิ่งนี้ จะเป็นการข้ามหน้าข้ามตาเขาหรือจะเป็นการกลัวพี่น้องประชาชนนิยมดร.ทักษิณชินวัตรมากกว่าเขาหรืออย่างไรอื่นๆก็ตามแต่ ง่ายๆครับ หากดร.ทักษิณชินวัตร ต้องการที่จะอยู่สุขสบายโกงกินเอาเงินส่วนตัวเอาเงินของหลวงเข้ามากระเป๋าตนเองและครอบครัวและพรรคพวกเพื่อนฝูงในพรรคการเมืองตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้อง มาเหนื่อยยากลำบากต่อสู้กับทุกขวากหนามทุกอุปสรรคเป็นมารทั้งหลายเหล่านี้ ไม่จำเป็นจะต้องเดินในทางที่ ยากลำบากเหลือเกินเนื่องจาก ไม่มีคนที่จะกล้ามาแสดงตัวในการสนับสนุน กล้ามาออกตัวในการยืนหยัดเคียงข้าง จึงเป็นการ กระทำที่แสนลำบากทั้งที่เพื่อประชาชนและประเทศชาติ ท่านครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อครั้งนั้นดร.ทักษิณชินวัตรกระทำสิ่งเหล่านี้ ประชาชนได้เห็นได้รู้ จึงเป็นความหวังตลอดมาทำให้พรรคเพื่อไทยมีคะแนนเป็นที่นิยมตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมา ก็เพราะสิ่งนั้น ยืนชัดเจนนะครับจุดที่เรายกตั้งไว้ ในเมื่อ ขณะนี้เราเห็นแล้วดร.ทักษิณชินวัตรอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เพราะอะไร หนึ่งเลยไม่ได้ทำอะไรผิดโดนยัดเยียดสิ่งต่างๆเนื่องจากไม่ยอมอ่อน ไม่ยอมทำตามสิ่งที่เขาต้องการคืออำนาจพิเศษ สิ่งเหล่านี้ จะชี้ให้เห็นว่า เมื่อคราที่ท่านได้ทำความดี เมื่อคราที่ท่านเป็นที่นิยมตลอดมาสสที่มาอยู่กับท่านแน่นอนครับว่า จะต้อง เห็นแล้วว่าประชาชนจะเลือกตนเองเข้ามาใครก็ตามแต่ที่มาอยู่กับดร.ทักษิณใครก็ตามแต่ที่ดร.ทักษิณเลือกให้เป็นสสเป็นตัวแทนอยู่ในพื้นที่ แน่นอนครับเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้เป็นสส เพราะประชาชนเลือกอย่างแน่นอนมีคำพูดที่ว่าเอาเสาไฟฟ้าลงก็ได้ ท่านครับ เมื่อมาถึงวันนี้เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณงามความดีที่สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ เป็นปัจจัยที่ทำให้ดร.ทักษิณและพรรคเพื่อไทยอยู่ในสถานะขณะนี้ สสที่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยนอกจากจะไม่ยืนหยัดเคียงข้าง นอกจากจะไม่ยืนสู้อยู่เคียงข้างนอกจากจะไม่ยึดเอาแนวหลักการที่ควรยืนตรงนี้ ต่อสู้เพื่อประชาชนหรือจะพูดได้เต็มปากว่าต่อสู้เพื่อดร.ทักษิณชินวัตรก็ยังได้เพราะไม่มีอะไรเสียหาย ดร.ทักษิณคือประชาชน นะครับ นอกจากจะไม่ยืนหยัดเคียงข้าง ถึงแม้วันนี้ จะยังทำอะไรไม่ได้อย่างน้อยๆยังยืนอยู่ที่นี่จะถือว่าท่านนั้นยืนอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับดร.ทักษิณชินวัตรและประชาชน สิ่งเหล่านี้นอกจากท่านจะไม่ทำแล้ว การที่ท่าน ย้ายไปพรรคอื่นนั้นมันถือว่า ท่านกลับกลายเป็นคนอยู่ดีๆก็กลับมาทำร้ายดร.ทักษิณชินวัตรอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นมุมกลับกันทันที คำว่าจากกันด้วยดีไม่มีอยู่จริงนาทีที่ท่านจากไปเริ่มตั้งแต่นาทีนั้นเป็นต้นไปคือเริ่มต้นทำร้ายทักษิณชินวัตร ชัดเจนไหมครับ แน่นอนไหมครับการไปอยู่กับพรรคการเมืองที่ไล่ล่าจัดการไปอยู่กับพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของอำนาจพิเศษ ที่หนุนโดยอำนาจพิเศษ จะไปกระทำการสิ่งต่างๆเพื่อประชาชนของดร.ทักษิณเพื่อดร.ทักษิณเป็นไปไม่ได้นะครับ เห็นหรือยังครับทีนี้ ขอให้ท่านได้ช่วยแชร์เยอะๆ ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นโดยเฉพาะพื้นที่ที่ มีการย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคอื่นแล้วไปใช้คำพูดสวยหรูกับประชาชน ไปเป็นข้ออ้าง นักการเมืองเหล่านี้ไม่ควรใช้ประชาชนเป็นโล่กำบังโดยเด็ดขาด นักการเมืองที่อยู่กับประชาชนสู้เพื่อประชาชน ด้วยหลักการประชาธิปไตยยืนหยัดอยู่พวกเราอนุญาตให้ใช้คำว่าประชาชนไปเป็นกำบังในทุกวิถีทางได้ทันที สิ่งเหล่านี้ เราเห็นแล้วนอกจากจะ ไม่นำพาทางความคิดให้กับพี่น้องประชาชนว่า จะต้องยืนหยัดอยู่อย่างแน่วแน่เคียงบ่าเคียงไหลในวันที่หลักการ ของประเทศไทยเรียกอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ถูกต้องทำให้ถูกมองเป็นสิ่งผิดภาพที่เป็นความจริงควรยกย่องเชิดชูถูกทำให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ค่อยๆลืมลงไปแล้วไปสนับสนุนเอาสถานการณ์ที่สร้างขึ้นมา สิ่งต่างๆที่สร้างขึ้น ทำให้การยกยอเชิดชูขึ้นมาว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนดีคนเด่นไม่ได้มาจากผลงานและการกระทำ เป็นการปั้นขึ้นมาหนึ่งอย่างไม่แตกต่างจากละครเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านครับ ตรงที่พวกเราจะต้อง ยืนหยัดในการ ใช้ ความที่เป็นหลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้องความยุติธรรมจะต้องเสมอภาคเท่าเทียม ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะไม่มาถึงเราในทันทีเราจะสำเร็จในวันนี้ไปไม่ได้ เรายืนหยัดรวมอยู่ตรงนี้ สักวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มปรากฏขึ้นมา ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆดังเช่นที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันตอนนี้ ท่านครับเราจะต้องยืนหยัดเลือก พรรคการเมืองที่เป็นอุดมการณ์เช่นนี้คงไว้ให้ได้มากที่สุด เป็นการควบคุมเป็นการบังคับนักการเมืองให้ทำความดีให้ได้ นักการเมืองจะต้องเป็นคนดียึดถือเอา หลักคุณธรรมหลักที่ควรจะปฏิบัติ ให้ได้ ทุกวันนี้คำพูดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนซึมซับ คือคำว่านักการเมืองไม่จำเป็นต้องยึดติดในตัวบุคคล นักการเมืองสามารถเปลี่ยนวิถีทางได้ด้วยตนเองตามความคิดที่มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย นี่คือสิ่งที่ยกขึ้นมาสร้างเป็นคำพูดให้ติดหูประชาชน ให้ซึมซับเข้าไปเรื่อยๆ จนจะลืมว่าสิ่งที่ควรจะเป็นคือคุณธรรมที่ต้องยึดสำนึกที่จะต้องมี อย่างน้อยๆคำพูดที่ว่าท่านเกิดจากพรรคการเมืองใดมันมีความหมายมากกว่านั้นนะครับเนื่องจากท่านเกิดจากการที่ท่านอยู่กับพรรคการเมืองที่ทำผลประโยชน์ต่อประชาชน แล้วประชาชนนิยมตลอดมา ท่านจะเปลี่ยนไปได้อย่างไรในเมื่อสิ่งที่กำลังทำลายจุดเกิดของท่าน ที่เป็นเรื่องราวที่ถูกต้อง คือสิ่งที่พรรคการเมืองที่ท่านเข้าไปอยู่ในขณะนี้ นาทีใดก็ตามท่านออกจากพรรคเพื่อไทยตั้งแต่นาทีนั้นนอกจากท่านจะไม่ได้ยืนหยัด ต่อสู้กับทักษิณชินวัตรเพื่อไทยประชาชนแล้วท่านยัง เป็นเครื่องมือหนึ่งชิ้นที่ทิ่มแทงทำร้ายดร.ทักษิณชินวัตรผู้สร้างคนงามความดีเป็นภาพที่ให้ประชาชนยึดเอาตัวท่านเป็นที่ตั้งในการเลือกแต่ละครั้งในพื้นที่ พี่น้องครับดังนั้นเราจึงต้องยึดที่ตัวพรรคการเมือง ตัวบุคคลยิ่งพูดเท่าไหร่ว่าสามารถเปลี่ยนไปได้ไม่ต้องยึดติดอยู่กับพรรคการเมืองใดๆขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ถ้าอย่างนั้นให้มันไปตั้งพรรคการเมืองเองสิครับมันจะไปรอดหรือไม่เนื่องจากที่เราพูดมานั้นเป็นความจริงใช่ไหมครับ ยึด เอาพรรคการเมืองที่มีผู้นำทางจิตวิญญาณในการแสดงให้เห็นแล้ว ว่าต้องการอาสามารับใช้พี่น้องประชาชนจริงๆไม่พูดยาวยืดเยื้อคลิปนี้ไม่เอาข่าวอื่นเอาเฉพาะข่าวนี้ให้เป็นการกระชับตอกย้ำ พ่อแม่พี่น้องได้ช่วยแชร์ไปเยอะๆกดถูกใจมากๆนะครับพี่น้องครับอีกครั้งหนึ่ง การกดถูกใจเป็นจำนวนมากช่วยให้ประชาชนท่านอื่นมองเห็นแล้วก็เข้าถึงช่องทางการสื่อสารช่องนี้ได้ง่าย คนเขาจะได้มีโอกาสมองเห็นเพิ่มมากขึ้นจะได้มารับชมข่าวสารแบบนี้ ที่ทีวีช่องใหญ่ไม่นำเสนอกระแสหลักให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน สิ่งเหล่านี้อันสมควรที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รับ ตรงกันข้ามกันกับข่าวสารและข้อมูลต่างๆที่เผยแพร่พยายามทำให้ประชาชน ลืม แล้วก็ประชาชนเลิกที่จะมองเอาคุณงามความดีคุณธรรมเป็นที่ตั้งซึ่งมันเป็นสิ่งที่จะอยู่ร่วมกันได้ สิ่งที่จะทำให้เกิดความเจริญสงบสุขร่มเย็นได้อย่างแท้จริงสิ่งเหล่านั้นสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อกลุ่ม กลุ่มหนึ่งทางการเมืองที่ต้องการผลประโยชน์แก่พรรคพวกตนเอง ให้เขาลืมความดีให้คนดีไม่มีที่ยืน ให้คนดีไม่กล้าที่จะมายืนหยัดไม่กล้าที่จะแสดงตัวในการประกาศความดีพูดความจริงที่มันควรจะพูด สิ่งเหล่านี้มันจะพาสังคม บิดเบี้ยว เนื่องจากการใช้ตรรกะที่ผิดเพี้ยนเหล่านี้มายัดเยียดใส่สมองพี่น้องประชาชนให้คนลืมเรื่องจริงที่ควรจะจดจำท่านครับ ตรงนี้เมื่อเรามองถึงตรงนี้แล้วเราจะต้อง รักษา เชิดชูและปกป้อง คนที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยและดร.ทักษิณชินวัตรเนื่องจากเราไม่ได้ไป save ทักษิณ แต่เรา save หลักการ เนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณมันคือภาพ เป็นภาพที่จำลองขึ้นมาเท่านั้นเองให้เราได้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้ตัวดร.ทักษิณที่ถูกกระทำอยู่ขณะนี้ เป็นสิ่งที่บอกเราได้อย่างชัดเจน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมและคุณงามความดีที่ควรยึดถือไว้ มันจะต้องเป็นไปตามความจริงที่การกระทำได้กระทำลงไปไม่ใช่สวนทางกันแบบนี้แล้ว เอาสิ่งที่ เป็นความไม่จริงมายัดเยียดใส่เข้าไปให้ประชาชนรู้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ท่านต้องช่วยกันพิจารณาและก็ยึดมั่นอย่างแน่วแน่นะครับ ตรงนี้ ขอให้ท่านได้ กดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งบอกอีกครั้งนะครับขออนุญาต กดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ติดตาม ข่าวสารเหล่านี้พวกเราจะ เอาความจริงที่ถูกปิดบัง ที่ถูกทำให้ลืมมองข้ามไปเรื่อยๆ มาย้ำ ให้กับท่านได้รับฟังกัน ท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเสพข่าวสารอย่างมีสติในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริง K News ขวัญตาเสพข่าวได้ผมเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณมากครับ